ให้ได้เราได้ตั้งหลักกันอีกทีอะค่ะว่าในการที่เราจะต้องตั้ง รับมือกับ โรคภัยของการที่มาพร้อมกับวัยเนี่ยค่ะมันจะมีโรคอะไรที่เราจะต้องระวังโดยเฉพาะในในช่วงนี้ด้วยนะคะคุณหมอคะหน้าร้อนนี่น่าจะ เป็นเรื่องที่น่าห่วงเหมือนกันนะคะสำหรับผู้สูงวัยค่ะเรียนเชิญค่ะคุณหมอคะ
ครับจริงๆพี่หมิ่นครับเรื่องสุขภาพของสำหรับผู้สูงวัยนะครับจริงๆหมอไม่อยากให้มาเตรียมเฉพาะตอนที่ท่านหกสิบแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นการหยอดกระปุกสุขภาพอย่างที่หมอพูดมาตลอดนะครับว่า
ค่ะ
คนที่ยังเป็นวัยทำงานอยู่เป็นวัยเด็กอยู่นะครับท่านยังมีโอกาสนะที่จะต้องหยอดกระปุกสุขภาพให้ สุขภาพของท่านเนี่ยแข็งแรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับให้มีต้นทุนที่สูงเวลาท่าน
ค่ะ
หกสิบปีเนี่ยไม่ยังยังไม่เท่าไหร่ครับพี่หมิงครับแต่พอเจ็ดสิบปุ๊บเนี่ยนะครับเป็นเมจิกนะ
อืมค่ะ
ต่างเนี่ยมันจะเริ่มพ้นน้ำขึ้นมาแล้วเราจะเริ่มเห็นสิ่งเป็นประวัติในอดีตนะครับอย่างในปัญหาที่พบในบ่อยในผู้สูงวัยนะครับพี่หมิงครับอาจจะพูดหลักๆนะเช่นระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยสำคัญมากๆเลย
ค่ะ
นะครับร่างกายเราเนี่ยเหมือนรถยนต์นะครับพี่หมิงครับถ้าระบบเราไม่ดีเนี่ยโอ้โหรถยนต์คันนี้คงชน
ค่ะ ค่ะ
ชนสิ่งต่างๆมากมายเลยใช่ไหมพี่หมิงครับอย่างนี้เสี่ยงสาย
ค่ะ
นะครับการได้ยินนะครับระบบประสาทสัมผัสที่จับร้อนเย็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะพูดยากว่ามันก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพร่างกายความชรามากขึ้นใช่ไหมครับพี่หมิมครับ
ค่ะ
แต่เราไม่ควรที่จะละเลยไม่ตรวจสุขภาพมัน นะ
อืมค่ะ
สายตาครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงวัยมักจะคิดว่าสายตาคนแก่เออฉันอายุมากแล้วสายตาฝ้าฟางถูกไหมครับหรือว่าหูไม่ค่อยได้ยินไปหูหูได้ยินคนแก่ไปนะครับแต่ผมต้องเรียนว่าสิ่งพวกนี้นะครับมันสามารถรักษาได้
ค่ะ
นะครับแม้ว่าจะเป็นต้อกระจกไม่ว่าจะเป็นต้อหินไม่ว่าจะเป็นจอประสาทตาเสียจากเบาหวานเนี่ยพวกนี้พวกนี้รักษาได้นะครับ นะครับอันนี้
ค่ะ
ปรับ mindset ใหม่ปรับแนวคิดใหม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยมันจะทำให้รถยนต์คันนี้ของท่านนะสุขภาพของท่านเนี่ยนะครับยังปลอดภัยจากการที่จะเสี่ยงพลัดตกหกล้มง่าย นะครับ
อืมค่ะ
ไม่ หาทางด้านสุขภาพในเชิงระยะยาวอย่างพี่วิเขาจะอ่านฉลากยาอย่างเงี้ยนะฮะจะกินยาให้ถูกต้องเนี่ยสายตาต้องดีนะฮะ อันนี้เป็นเป็น
ค่ะ
ฐานมากๆเลยสำหรับที่ผู้สูงวัยมักจะละเลย นะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างยิ่งในส่วนที่เป็นด้านการเคี้ยวอาหารนะครับการบดเคี้ยวพี่หมิวสุขภาพฟันพี่หมิวว่าสำคัญไหมฮะในผู้สูงวัย
สำคัญมากค่ะค่ะ
ต้นทางมากเลยนะสำหรับการที่เราจะมีเอ่อภูมิคุ้มกันที่ดีได้เราจะมีน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะครับเราจะมีมวลกล้ามเนื้อที่ดีได้นะครับเราต้องกินอาหารได้ดีก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านโปรตีนไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ต้องบดเคี้ยวบ้างนะพี่หมิมครับแต่ว่าการ
ค่ะ
สกรีนนิ่งการไปพบทันตแพทย์อย่างอย่างประจำสม่ำเสมอเนี่ยนะพี่หมิมอันนี้เป็นสิ่งที่หมออยากที่จะเน้นย้ำความสำคัญบางคนนะครับพี่
ค่ะ
ฟันฟันหลอฟันร่วงไปแล้วเนี่ยไม่ยอมใส่ฟันปลอมเพราะว่าคิดว่าเอ้ยรำคาญหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกกันนะครับแต่ผมเรียนว่าถ้าท่านยังใส่ฟันปลอมได้ท่านทำรากเทียมได้ท่านยังเคี้ยวอาหารได้ปกติเนี่ยอันนี้คุณภาพชีวิตดีกว่าเยอะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อันนี้
อันนี้เป็นเบื้องต้นนะที่ผมก็อยากที่จะให้เห็นถึงการความสำคัญของการคัดกรองสุขภาพ
ค่ะ
ที่เหมาะแล้วก็อย่าอย่าคิดว่ามันเป็นความเสื่อมคนแก่แล้วนะครับเราทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ใช่นะสมัยนี้เทคโนโลยีเราดีขึ้นมากคุณหมอตาเก่งขึ้นมากคุณหมอทันตแพทย์เนี่ยเราเก่งขึ้นมาก
ค่ะ
นะครับหมอเกี่ยวกับด้านการคัดกรองเรื่องมะเร็งไงพี่หวิมครับอย่างที่หมอเรียนไป
ค่ะ ค่ะ
ว่าบางทีมันมีมะเร็งบางอย่างพี่หวิมสามารถที่จะหายขาดได้ในระยะต้นๆนะนะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกเนี่ยครับเป็นมะเร็งที่แต่นี้เราอาจจะไม่ได้กลัวกันมากนะฮะถ้าเกิดเราสามารถ
ค่ะ
ให้ความรู้ภาคประชาชนได้ว่าท่านถ้าเกิดถึงวัยแล้วนะครับต้องมีการคัดกรองเนี่ยก็สามารถที่จะดูแลได้อย่างเหมาะสมแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวได้นะครับ
แล้วก็โรคอื่น ๆ ที่ อ่า มักจะตามมาที่อาจจะเกี่ยวกับ อ่า ระบบของฮอร์โมน หรือ เอ่อ คุณหมอบอกว่ามันอาจจะพลัดตกหกล้มเรื่องของกระดูกอะไรเนี่ย เอ่อ ในวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยก็สามารถตรวจรายละเอียดได้แทบจะครบถ้วนเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ครับจริงครับอย่างภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยนะครับหรือว่าภาวะเอ่อกระดูกพรุนกระดูกบางเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็รักษายากแล้วถูกไหมครับผู้สูงวัย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพกล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยเอ่อเล็กลงไปนะครับกินได้ก็
ค่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยในสังคมเมืองนะครับหรือสังคมที่เราอาจจะเลือกกินมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะช่วงสูงวัยพอเป็นกลุ่มที่ติดบ้านติดเตียงแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีกิจกรรมทางกายอย่างเหมาะสม นะครับเป็นปัญหาบ่อยมากขึ้นกระสองก็คือว่าเป็นปัญหาเรื่องกระดูกพรุนกระดูกบาง ซึ่งต้องเรียนว่ากลุ่มผู้สูงวัยบางกลุ่มเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยครับเขาอาจจะไม่ค่อยได้ออกสังคมแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้
ถูกค่ะ
บ้านไม่ค่อยได้ไปโดนแดดนะครับกินก็ได้ไม่ค่อยดีเนี่ยมันทำให้วิตามินดีตามธรรมชาติของร่างกายเนี่ยมันถดถอยไป นะครับ เวลาการที่เราจะไปเกิดอุบัติเหตุสักเล็กน้อยเช่นผมมือมือค้ำยันพื้นนะครับสะโพกเอ่อแทกกับพื้นเนี่ยนะครับมันทำให้มีความเสี่ยงอย่างมากเลยที่ทำให้มีปัญหาเรื่องกระดูกชิ้นใหญ่เนี่ยหักนะครับมี
ค่ะ
คนแพทย์ ผ่าตัดกระดูกนะมักจะบอกว่านะครับกระดูกเอ่อล้มทีนึงเนี่ยชีวิตเปลี่ยนนะฮะล้มทีนึงเนี่ยนะครับ ผู้สูงวัยล้มหนึ่งคนเนี่ยล้มกันทั้งบ้านแต่บางคนครับก็ล้มไปแล้วอาจจะโชคไม่ดีเสียชีวิตเลยเพราะว่าเสียเลือดเยอะถูกไหมครับการผ่าตัดอาจจะไม่ไม่ประสบความสำเร็จติดเตียงมีการติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับแต่ว่าหลายคนก็ต้องพยายามสู่เรื่องความพิการติดเตียงแล้วก็เป็นความทุพพลภาพไปนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพเนี่ยพี่หมีครับนอกจากสมมติผู้สูงวัยตอนนี้นะครับที่ท่านสูงอายุแล้วนะครับอาจจะแก้ไขได้ค่อนข้างยากกันเนี่ยอาจจะต้องมีการ
ค่ะ
เช็คนะครับมีการเข้าไปพบคุณหมออาจจะเป็นคุณหมออายุรแพทย์ก็ได้นะครับคุณหมอด้านกระดูกก็ได้สามารถมีการคัดกรองได้นะครับพี่หมิมครับว่าท่านมีภาวะอยู่ในกระดูกปกติไหมนะครับหรือว่าอยู่ในภาวะ
อืม
บางกระดูกพรุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะวิธีการสมัยใหม่เนี่ยพี่หมิมรักษาได้นะฮะเดี๋ยวนี้เราสามารถ
ค่ะ
มวลกระดูกเนี่ยมากขึ้นทำให้มวล
ค่ะ
แข็งแรงมากขึ้นเนี่ยสามารถทำ
ค่ะ
เป็นนี้เป็นประเด็นที่มันเป็นโรคที่เราพูดถึงมากขึ้นนะครับแต่อยากให้คนสูงวัยทั่วไปในสังคมเนี่ยได้ตื่นตระหนักความความสำคัญแล้วก็ความร้ายแรงของการที่เราไปประสบปัญหาเรื่องกระดูกหักซึ่งหมอไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะอยากให้สามารถที่จะเข้าถึงเรามีความรู้ก่อนนะครับว่าสมัยสมัยนี้สามารถคัดกรองได้รวดเร็วได้ครับพี่แล้วก็ยาเนี่ยราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคือว่าเราอยากให้ไปโฟกัสที่เด็กด้วยนะครับพี่วิมครับ เด็ก
ค่ะ
ติดเกมติดจอมือถือนะฮะไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ยซึ่งอันนี้ในทางการแพทย์เราถือว่าน่าเป็นห่วงนะฮะเพราะว่า
อืม
ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าใช่ไหมครับผู้ใหญ่ในวันหน้าไปในอนาคตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเด็กตอนนี้นะครับเราไม่ออกเราไม่ออกกำลังกายเลยเราไม่ออกแดดเลยเราไม่มีเอ่อแรงกระทบกระทบต่อกระดูกมวลกระดูกเลยนะครับการสะสมมวลกระดูกเนี่ยน้อยมาก นะครับ
อื้อฮือค่ะ
พอ เด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กที่กำลังเติบโตขึ้นนะครับบางทีอาจจะกินของไม่ค่อยถูกไม่ค่อยถูกหลักนะครับไม่ค่อยได้กินนมเท่าไหร่ไม่ค่อยได้กินผักแคลเซียมเท่าไหร่นะครับไม่มีกิจกรรมทางกายอย่างนี้อันนี้น่าเป็นห่วงมากเวลาท่านเป็น
อืม
ไปเอ้ยท่านเป็นผู้เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับกลายเป็นเป็น
ค่ะ
มวลกล้ามเนื้อท่านน้อยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
บางอยู่แล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นห่วงมากว่าเราหัวเราจะคงจะต้องสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจด้านการแพทย์มหาศาลเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าเราไม่ได้
อืม
ใส่ใจเกี่ยวกับด้านการเตรียมความพร้อมของเยาวชนนะฮะที่จะเติบโตในอนาคต
ค่ะ